สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะเมื่อกี้ผมก็ได้เข้าไปดูในแชทเพจนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเพจเส้นขนานมิจฉาชีพ หรือว่าเป็นเพจแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพ และ ยุทธเตือนภัยแอปมิจฉาชีพนะครับนะก็เจออยู่ข้อความหนึ่งแล้วก็ไปเจออีกข้อความหนึ่งนะครับผมได้ตอบไปทั้ง2ข้อความแล้วครับนะมาดูความแตกต่างกันนะครับว่าสิ่งที่ผมเคยบอกไป เคยเตือนไปแล้วเนี่ย มันมีเหตุและผลนะครับนะเราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับต้องเข้าใจคำว่ามิจฉาชีพนะครับอ่ะมาดูข้อความแรกกันนะครับนะเขาสอบถามผมว่าอ่ะมาดูด้านล่างเลยฮะพี่ยุทธครับ คืนมันไปหมดแล้วเนี่ย มันยังเอาเบอร์โทรเนี่ยนะฮะโทรหาผมอีกอ่ะคล้ายๆกับว่ายังจะโทรทวงผมอีก ก็ผมบอกแล้วไง มันเป็นมิจฉาชีพ เอาแน่เอานอนอะไรกับมันไม่ได้ ทีหลังอะอย่าคืน ไม่ว่าคุณจะได้ยอดแรก ไม่ต้องคืนเด็ดขาด เห็นไหมคืนไปปุ๊บ ทำไมอะทำไมมันทวงคุณอีกอะ มันไม่จบไม่สิ้นไง แล้วทำไมเราไม่บิดล่ะ พอได้ยอดแรกมาปุ๊บซัดเลยนะครับ แล้วมาดูข้อความที่2นะครับผมก็ตอบแล้วนะครับข้อความที่2เนี่ย นะเขาก็ทักผมมาอย่างเงี้ย แบบนี้เลย นะฮะ จริงๆผมก็สอบถามเขาแล้วแหละนะครับว่าไอ้3ยอดเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับนะ ตัวแม่มันคือ Happy Tang นะครับแล้วก็ได้มาอีก3ตัวลูกย่อยนะครับลูกย่อยนะตัวแรกนะ Future Cash นะครับยอด 3,500 ตัวที่2 Fun Cash ยอด 3,500 เท่ากันนะครับตัวที่3 Cash Pro นะครับยอด 3,000 นะฮะ คือรวมๆกันแล้วเนี่ยยอดที่เราต้องจ่ายมาเนี่ยนะครับภายใน1อาทิตย์เนี่ยนะ 10,000 นะครับแต่ยอดจริงที่ได้รับเนี่ยนะครับเนี่ยดูตามภาพเลยนะ ยอดจริงที่ได้รับ 6,105 บาท นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะโดนมาก่อนด้วยซ้ำนะครับอาจจะโดนมาก่อนไม่งั้นคุณไม่ได้ยอดมาถึง 3,500 3,500 แล้วก็ 3,000 นะครับแต่เราพอเราได้พูดคุยแล้วเนี่ย ได้ยอดจริงมาเนี่ย 6,105 บาทเนี่ย จบเลยครับบิดเลยครับนะครับเห็นไหมครับมันต่างจากอันแรกนะ ก็ผมบอกแล้วไงอย่าโอนคืนนะครับ พอแชทที่2มาเนี่ย ผมบอกเลยที่ได้มา 6,105 บาทเนี่ยแบ่งไปทำบุญสักนิดนึง เผื่อผมสัก 1% นะครับ ได้บุญไปด้วยกันนะครับแล้ว ไม่ต้องโอนคืนเลย ให้มันเจ็บบ้างดิ เห็นไหมพอโอนก่อนแล้วเป็นไงอะ ความรู้สึกเป็นไง แม่งยังทวงเราอยู่อย่างนั้นอะยังโทรหาคนอื่นอะ ยังตามญาติพี่น้องคนอื่นอยู่อะนะความรู้สึกคุณเป็นไง ไม่น่าจ่ายเลยกู ไม่น่าคืนมันเลยกู นี่แหละครับคำว่ามิจฉาชีพก็คือมิจฉาชีพ จำไว้นะครับ ที่ผมเคยบอกทุกๆอย่างนะครับใครที่โดนตั้งแต่ยอดแรก 1,000 1,500 คือมาลองโอนก่อน แต่เราต้องจ่ายเนี่ยโดนดอกแล้ว 500-600 โดนแน่นอนนะครับ แล้วมันบอกว่าโอ้โหต้องให้แบบ3เดือนนะตามโฆษณา91วันถึง180วันมันไม่ใช่อยู่แล้ว คุณโดนทวงแต่วันที่5แล้วโดนส่งข้อความมาถามแล้ว วันที่6เริ่มโทรถามแล้ว มันไม่ใช่ตามโฆษณา ค่าเพชรค่าเกมหาเหวอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ นะค่าเพชรค่าเกมอย่างงู้นอย่างนี้อ๋อมันเป็นค่าดำเนินการค่ะ มันพูดได้ ทีหลังนะครับ ใครที่โดนแบบนี้นะตั้งแต่ยอดแรกนะ เก็บเลย ไม่ต้องจ่ายคืน บิดให้เรียบ เห็นไหมพอจ่ายคืนแล้วเป็นไง นะเลือดเย็นไหมมิจฉาชีพเห็นไหม ทุกๆคนที่โดนแบบวังวนยาวๆแบบนี้ คือจ่ายคืนจ่ายคืน จ่ายคืนแม่งโอนทบมาอีก หลายคนเนี่ยโดนโอนมาเฉยๆอ่ะทั้งที่เราไม่รู้เรื่องรู้ราว ทั้งที่อยากจบ มันไม่จบ ถ้ามันไม่จบ เราต้องจัด เห็นไหมเราต้องจัดแบบนี้บ้างดิ แล้วไปกลัวมันทำไมอ่ะ มันไม่มีตัวตน คุณเคยเห็นหน้ามันไง ไม่เคย ได้ยินแต่ฟังเสียงข่มขู่ แล้วไง โทรหาคนอื่นนู่นนี่นั่น มันเลือดเย็นนะครับ มันทำกับเราแบบนี้กดดันเราแบบนี้ ให้เราตายทั้งเป็นเลย ทั้งออกจากงานบ้าง ทะเลาะกับญาติพี่น้องบ้าง กู้หนี้ยืมสินบ้าง ขายที่ดินขายทองขายรถ เป็นไง แล้วทำไงเราจะทำไงกับมัน ทำไมเราไม่คิดลุกขึ้นมาสู้บ้าง เล่นมันคืนบ้างดิ ทำไมอ่ะ อย่ากลัวดิ อย่ารีบคืนดิ ถ้ามาเจอคลิปผมนะครับ นะ ถ้ามาเจอคลิปผมแล้วเนี่ย ถ้ายังคิดจะจ่ายอยู่อะนะไม่ต้องดูคลิปผมเลย ผมบอกไว้อย่างนี้เลยนะครับ ใจแลกใจกันเลย แล้วคนไทยเหมือนกัน นะคนเหมือนกัน เห็นคนอื่นโดนแล้วเนี่ย ไม่ยอมว่ะไม่ไหวว่ะ เสียเปรียบ มิจฉาชีพมันอยู่ในรู ไม่กล้าออกมา โลกโซเชียล เข้าใจนะครับคำว่าโลกโซเชียล ไปกลัวมันทำไมอ่ะมันจะออกมาเพื่อให้โดนจับไง คราวหลังนะครับ ทุกคนในประเทศไทยนะครับ ถ้าหลงเข้าไปกู้แล้วยอดแรกแล้วมาเห็นคลิปผมปุ๊บคุณบิดทันทีครับไม่งั้นคุณจะเจอแบบนี้ จ่ายหมดแล้ว <laughs> จ่ายหมดแล้ว แต่มันตามราวีไม่เลิกครับ มันจะเอาอีกครับ เนี่ยอย่างยอดที่2เนี่ยได้มา 6,100 คุณบิดเลยครับไม่ต้องสนใจ ซัดคืนบ้างครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ